สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่หมอนลงมาเถียงนาน้อยอีกแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งเฒ่าน้อยไถนาพุ้น สองผัวเมียเพิ่นไถนา ตกกล้าแล้ว ตกกล้าแล้ว โอ้ ออกแล้วเนาะ กล้ากำลังออกเนาะ เสอะหญ้าบ่ เสอะหญ้า เออ สาวนา <laughs> ป้า ฟังป้ารถไถสบายดีพี่น้องอยู่
สบายดีพี่น้อง เออ น้ำมันยาซับหญ้าพี่น้อง
ผัวไถเมียสับหญ้ายก เออ หว่านจักตา ตะกร้านี่สามแล้ว เออ หว่านสามตะกร้าแล้ว นี่ หว่านสามตาพี่น้อง เอ้า ลูกดิกนี่ก็ได้ ไถคนอีกวะนี่ ไถคนแล้วก็ ไถคนเมี้ยนบ่ ไถคนเมี้ยน หรือสิหว่าน ไถคนคาดแล้วสิหว่านบ่นี่ เฮ็ดนาหว่าน นำหว่านแน่ ดำแน่ เออ หว่านครึ่งหนึ่ง ดำครึ่งหนึ่ง บ่มีคนซอยเด้ซะ สองคนเนาะ คาดแล้วก็หว่านโลดแหล้ว นาอยู่พะลานนั่น บ่าวันหว่านข้าวนั่น น้ำท่วมเบิด ฝนตกแฮงอยู่พะลาน น้ำฝนตกอยู่ตลอด น้ำท่วมเบิดข้าวละหว่านน่ะ จักมันสิได้บ่หรือบ่ ยันเน่าเบิดบ่จัก ลาวว่าจั่งสิได้หว่านใหม่อีกเด้อ ลาวว่า หาก็เห็นปลายข้าว ข้าวมันขึ้นยาวเลย
น้ำตกดี
โอ้ย ตกดี ข้าวขึ้นจนสิพอคืบแล้วละหว่านนะ หว่านแน่ดำแน่ ลาวก็ได้ ลาวบ่ได้ดำ ดำมันก็บ่มีผู้ซอย สองผัวเมียคือกันน่ะก็ได้ มีผู้ซอย แม่ซื้อกุ้งมาได้หันดังไฟลวกกุ้งเด้อ ต้มกุ้งกินเด้อ ซื้อกุ้ง พอไปสวรรค์ไปส่งเฒ่าเบิ้นเมือผาพังทองเลย
เนาะ เมือแล้วบ่
เมือแล้ว ขี่รถเมือแล้ว ไปส่งมื้อเช้า
เมื่อฉัน
อ๋อมันสิเที่ยงเลยได้เดี๋ยวนี้ มันสิเที่ยงเลยเด้ เบิ่งหน่อยไถนาพี่น้อง ดินมันอ่อนไข่คักอยู่ดอกเนาะ ดินมันคักดินนั่นมันมีน้ำเด้ ซุ่มน่ะคือน้ำอ่างเลยเนาะไห้ตัวนั้นน่ะ
อืม
ไห้ซุ่มนี่น้ำอ่างเนาะ
อืม
คอยซื้อกาแฟนมมาเนี่ยได้หันให้หันนั่น ในรถนั่น เอามากินไหม
ถุง
ท้องหนึ่งมาแม่มาแบ่งให้ซะหน่อยกินน้ำหน่อยไปแม่ ในกระตารถหามันสิจางได้ ซื้อกาแฟนมมาให้เพิ่น กินมีแห้งเห็ดเวียกเมื่อย หมอน่ะกินกาแฟบ่ได้ดอกกินแล้วนอนบ่หลับตาค้าง แถวนี้เพิ่นมีน้ำ เออน้ำอ่างทางนี้ บรรยากาศทุ่งนาสดใสพี่น้อง อากาศบดแดด ได้เขาปลูกเพิ่น แนวอย่างแนวกอขอหกบ่อันนี้เนาะ เห็ดน้อยๆยาวๆ เขาปลูกด้านกล้า เอา <laughs> หมดกันเป็นว่า บรรยากาศ เถียงนาน้อย น้ำหวาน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 นี่น้ำหวานนางน้ำหวานนางน้ำหวานฝนดุกดิกกะแลนมันได้ยานลื่นได้กันฝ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 นยานลื่นฝน อะดุกดิกอะดุกดิกดุกดิก น้ำหวานก็น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวานกระดุกดิก เรื่องได้เห็นแม่มอนมาแล้วแลนหับเลยได้พี่น้อง ถ้าตูบใช่ได้อถ้าตูบเนาะ ถ้าตูบไปใช่เนาะถ้าตูบ นั่งลงอันนี้บ่แม่นนั่งลุกลิกดอกนั่งลง ซื้อนั่งลงซะนี่ นางกาลง อันนั้นก็เท้าเสือลงโคกอันนั้นก็ได้ เออมีแต่มาอยู่ที่นี่มดมีแต่มาลงมด หมูหูทางเมือ ก็เลยอยู่ผีเลยเท้าเสือหน่อยคนนี้ก็ได้ มาพี่น้องมากินลวกกุ้งน้ำกันเลยจ้าเถียงหน้าน้อย มามาแสบๆมากันแจวสีมือนางหลาเห็ด มามาแจวสมพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยามเที่ยงอีกใกล้เสียงอีกแล้ววันนี้ค่ะกินกุ้งคุณแม่ซื้อกุ้งมาสู่กินพี่น้อง
กิน กุ้ง ซื้อกุ้งมาลวกสู่นางหลากินพี่น้องมาแซ่บๆโถๆหน่อยเห็ดเวียกเมื่อยๆกินอาหารอร่อยอร่อย มา
อ่ะลุยบาทนี่เอาที่สิหักไปทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศมากินน้ำกัน
แซ่บๆ กินเลยกินเลยไม่ต้องถามแม่ไม่ต้องถามแม่เด้อกินโลด
นะจ้า
กินโหลดกินโหลดแม่บ่ไปไหนดอก
ขาดผักหอมป้อม เนาะผักสลัดเนาะ
เออผักเสริมเนี่ยปลูกงามเลยเนาะ
งามเลยแม่
เสริมเก็บมาแต่เฮือนนะ เป็นไว้อยู่เลย
คือน้ำพ้นโหลดโทรศัพท์กิลิงลิงเลย
สบายดีพี่น้อง FC ที่หักแพงหมดทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อมา กินพี่น้องคนย่ามกินก็กินนะพี่น้องเนาะ
มาแซ่บเหมือนกัน
มาแซ่บๆไปสวรรค์ไปส่งเทาเบิ้ลเมื่อไปเห็ดเวียกเห็ดงานก็เลยซื้อกุ้งมาสู่ลูกกิน ตลาดใหญ่เมืองสวรรค์ <laughs> มาพี่น้อง กินน้ำกันเด้อใครอยากว่าเรื่องใดก็อย่าไม่ม้อนบ่สนใจ ปล่อยว่างพี่น้อง พระเจ้าให้พรเนาะอาเมนเนาะพี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่างทุกคำคอมเมนต์แม่มอนขอขอบมกขอบใจเด้อ ถือว่า ลูกหลานหักแม่มอนแพงแม่มอนคอมเมนต์มา ถ้าบ่หักแม่มอนบ่คอมเมนต์มาว่าจังสั่นจังสี่เนาะพี่น้อง แม่มอนขอบใจหลายๆทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับ คำ แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขอบใจ แม่มอนบ่หายไผเด้อ นี่แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้พร อาเมนเนาะพี่น้อง จบ <laughs> ถือว่าข้าบวยพร มามามาบ่ได้ว่าหยัง คลิปที่แม่มอนไปกินข้าวผัดมื้อเช้านี่แต่มันเค็มแม่มอนก็ต้องติลูกค้าเนาะต้องติ ลูกค้า แม่มอนก็บอกว่าขอติหน่อยหนึงเด้อข้าวผัดจะเค็มแม่มอนก็ว่าแบบนี้ เพราะว่าร้านนั่นคือร้านประจำแม่มอนร้านนางลอย อันผัวเพิ่นนั่น เป็นน้องสาวของเพื่อนแม่มอนเองเด้อพี่น้องที่ร้านไปกินน่ะ หักแพงกันที่สุดติเตียนกันได้บ่เป็นหยังบ่ได้อายไผเด้อพี่น้องการติเตียนนะเพื่อว่ายังให้เพิ่นน่ะปรับปรุง เทื่อหน้าสิบ่ได้เฮ็ดเข้มให้กินอีก เพราะว่าแม่มอนบ่กินเข้ม เป็นโรคไตเนาะก็เลยแนะนำเราก็ขอโทษขอโทษนางอะนะลูกน้องเพิ่นดอกลูกน้องของนางร้อยเป็นคนเฮ็ดบ่แม่นนางร้อยเป็นคนเฮ็ด นางร้อยเราเฮ็ดแซ่บฝีมือเราเยี่ยมถ้าเราเฮ็ดน่ะ อันนั้นคนที่ซอยมือลาวที่ว่าเฮ็ดข้าวผัดให้แม่มอนกินน่ะข้าวผัดทะเลมื้อเช้านี่นะ ที่ว่าคอมเมนต์เว้าใส่แม่มอนสั่งสิก็ขอบใจหลายๆเด้อ ถือว่าเป็นคำให้พรเนาะอันนี้แม่มอนขอเว้านะคลิปนี่เนาะเพราะว่า
แซ่บบ่เฮ้ยแก้ว
มันก็บอกคักปานใดเขามีคนเว้ามาตีเตียนเว้ามาจังสั่นจังซี่น่ะแม่มอนก็บ่สบายใจเนาะ สบายใจบอกก็บ่สบายใจเนาะ คนเฮาถ้ามันพลาดเฮาก็ต้องบอกเตือนกันเนาะ
ใบผักบัวมีได้เฮ้ย
มันเป็นได้นั่น
เอาบัวใบผักบัว
ใบบัว
อันใดมันบ่จบบ่งามก็เพื่อว่าสิให้เพิ่นปรับปรุงอีกนะมันเค็มมันเค็มแม่มอนกินบ่เบิดซ้ำมื้อเช้าเลยนะ ฝืนกินซื่อๆได้มื้อเช้าเลยนะ มันเค็ม จนว่าคือว่าจนอย่างยำหมดก้นเกลือพุ่นแหละมื้อเช้ากับๆเลย มื้อเช้านี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็บอกให้ฮู้จักเนาะ คนที่บ่ได้กินแต่บ่ฮู้จัก แม่มอนกิน เจ้าตัวฮู้ แบบใดเขาก็ต้องบอกว่า ขอติน้อยหนึงเด้อข้าวผัดจากเค็มเด้อแม่มอนก็ว่าแบบนี้มื้อเช้านะบ่ได้ให้ได้พี่น้อง
ปลาเผาตัวใหญ่มากินกับน้ำจิ้มนี่ค่ะพันผักเลย
ที่ว่าเม่นมาเนี่ยมันเกินโพดว่า สายตาแบบเครียดแบบบ่พอใจกับ นี่เจ้าของร้านเขานั่นบ่แม่นเจ้าของร้านคือคนกันเองก็แม่มอนเด้อ อันใดบ่ดีเขาก็ต้องติเตียนกันเนาะของค้าของขายอันนี้นะมันยังคือกันเบิด นั่นแหละก็คือบอกให้ฟังจังสี่เนาะพี่น้องบ่ได้หายบ่ได้หยังจังเม่นมาจังไดก็เม่นเข้ามาเม่นเข้ามาหลายๆบ่ได้ว่ากัน <laughs> อนุโมทนา บ่ได้ว่าหยังแม่มอนสบายใจกินอิ่มนุ่งอุ่นนอนหลับ ไม่ได้เดือดร้อนไผเบิดคุมื้อนี่เพราะว่าเขายืนลำแข้งเขาเองแม่มอนเฒ่าสำนีนะ60 61 ปีอย่างเขามาเลยแม่มอนนะ แม่มอนก็ยังทำงานได้หาเลี้ยงตนเองได้เนาะเพื่อแผ่ลูกหลาน หักหมดลูกแต่ละคน ลูกได้ก็ให้แม่กินแม่ได้ก็ให้ลูกกินคือจังสี่แหละเนาะสิกินหยังก็คิดเห็นหน้าลูก ลูกสิกินหยังก็คิดเห็นหน้าแม่คือกันคือนางหลาได้ปูได้ปลาเอามาให้แม่กิน แต่ก็ไปเขียดเอามาให้แม่กินมันเป็นแบบนั้นเนาะ เฮาบ่ย่องลูกคนอื่นเฮาต้องย่องลูกเฮาเอง เดี๋ยวมันก็เป็นแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ให้เข้าใจเนาะ คนที่เข้าใจแม่มอนกับแม่มอนก็ ขอบมกขอบใจบุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแฮงเมื่อทุกผู้ทุกคนการเงินการงานให้ราบรื่นเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง เงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตครอบครัวจะด้วยล่ะเด้อเมื่อทุกผู้ทุกคน ให้หมดให้พรหมดแหละคนที่เม่นมาว่าให้แม่มอนบ่ดี คนที่เม่นมาว่าแม่มอนดีแม่มอนให้พรหมดขอให้พระเจ้าให้พรเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มารซาตานออกจากเนื้อจากกายถือว่าคนคนนั้นยังมีมารในเนื้อในกายเนาะ บ่แม่นเพิ่นจะเว้าเองเพิ่นดอกมารพาให้เว้า ที่มารซาตานอยู่ในตัวเพิ่นสิงในตัวเพิ่น อันนั้นมันมีมารคนนั้นคือมีมารยังสิงอยู่ในร่างเนาะแม่มอนบ่ถือสาดอก ถ้าไผได้เข้าพระเจ้า คนนั้นอาจจะฮู้ ว่ามันเป็นแบบใด คือแม่มอนเขาแม่มอน สบายใจ บ่อยากหายไผจิตใจก็เย็นลงคุมื้อนี่ แต่กี้แม่มอนเห็นบ่คลิปแม่มอนแต่ก่อนๆเนาะช่วงมันรุ่นกันตะกี้เนาะเจ้าด่าค่อยด่าเจ้าเห็นว่าตะกี้นั่นสีหน้าสีตาเลยได้แม่มอนน่ะเห็นบ่แม่มอนออกด่านะแต่ข้าวรุ่น นางหลังส่งเนาะเขาเอ่ยถึงหาก็เอ่ยถึงเนาะ
เพิ่นไปใช้เลยนี่แม่
เจ้าด่าข่อยข่อยด่าเจ้าเดี๋ยวนี้แม่มอนบ่สนบ่วนบ่เกี่ยวหยังทั้งนั้น เขาจะว่าหยังก็อย่า แล้วคนที่ให้แม่มอนน่ะก็ถือว่าเป็นคนที่มีพระคุณต่อแม่มอนเพิ่นจากด่า แม่จังไดก็ให้เพิ่นด่าให้ว่าผ่านๆมา อยากด่าแม่หมอนไปได้ก็ด่าเพราะว่าแม่หมอนบ่ได้ให้เพิ่นเพิ่นให้แม่หมอนเอง แม่หมอนบ่เครียดเด้คนที่ให้แม่หมอนเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ยังเป็นพระคุณของแม่หมอนเนาะบ่ตอบบ่ว่าหยังเพิ่นเข้าใจผิดเองเพิ่นได้ยินคำที่บ่ดีมีคนยุกแย่มือที่สามมือที่สี่เข้ามา มันเป็นแบบนั้นเข้าใจผิดกัน มันจึงพาให้เกิดให้ขึ้นมา แต่แม่หมอนบ่ฮู้เรื่องหยังหมดอยู่เฉยๆอยู่ซื่อๆมาด่าตกใจ
เผ็ด มักเผ็ดอันนี้เลย
ตกใจได้แม่หมอนน่ะเอ้าคือบ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นนะเพิ่นคือมาด่ากู อาสร้างเพิ่นเพิ่นเข้าใจผิดเองเพิ่นแม่หมอนคิดแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สบายใจคือมื้อนี้บ่หายบ่หยังบ่อยากเพจะว่าหยังก็ว่าอยากว่าไปโลดเห็นอยู่อีหมอยสั่นอีหมอยจังซี่ เออ ได้ไปโลด <laughs> เอาที่สบายใจ มักยังไงก็เอาไปเลย <coughs> นั่นแหละคนที่มันมีผีมารซาตานสิงอยู่ในร่างในกาย มันบ่มีความสุข มันจ้องแต่อยากว่าให้เฮามันจ้องแต่อยากจับผิดเฮาแบบนั้นนะเพิ่นว่าผีมารซาตาน มารอยู่ในร่างในกายเด้อบุคคลนั่นนะ ถ้ามารเพิ่นออกจากร่างจากกายเพิ่นสิบ่เป็นคนแบบนี้ จิตใจเพิ่นสิอ่อนน้อม แบบนับถือผู้ใหญ่เนาะคือแม่มอนก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเฒ่าแล้วเนาะเขาเอิ้นอาวุโสเลยได้นี่ซ้ำนี่น่ะ61อย่างเข้ามาแล้ววันที่1 ธันวาเนี่ยก็พอดี61เต็มแม่มอนน่ะ เป็นไปนั่นพี่น้อง กินกินกินโลด เอาคลิปนี้ก็ไปก็เด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ส่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บาย
บายพี่น้อง